สวัสดีค่ะ วันนี้
วันนี้หนูจะมาแนะนำว่า
วันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์กัน
ตัดค่ะ ข้อที่หนึ่ง
หนึ่งน้ำส้มสายชูข้อที่สอง
ของเบกกิ้งโซดา
แล้วก็โซดา
ข้อที่สาม
ข้อที่สามแก้วทดลอง
ลองข้อที่สี่ช้อน
ที่สี่ช้อน
ข้อที่ห้าลูกโป่ง
ลูกโป่ ง
แล้วก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ค่ะ เริ่มด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่มอนอนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เราจะมาทำลูกโป่งสุดยิ่งใหญ่เลยนะคะ น้ำหนึ่งน้ำสอง
พร้อมแล้วนะคะ one two three go จับแน่นๆนะคะพี่รัญญา พี่รัญญาจับแน่นๆ พี่รัญญาจับแน่นๆ จับแน่นๆ
เดี๋ยว
จับแน่นๆนะคะ
มันลูกโป่งแต
มันไม่แตกค่ะ
ก
ไม่แตก ไม่แตกแน่นอนค่ะ มาเริ่มลดลงและไม่แตกค่ะ โอเคนะคะ นี่ค่ะคือลูกโป่งวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ ขอฟองหมด บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไปได้ไหมคุณดอน
อีกคลิปหนึ่งค่ะอีกคลิปหนึ่งค่ะอีกสองคลิปค่ะ
ลงไปแล้ว เฮ้ยแม่อ๋อดูดีใจ
พักเบรกทานขนมนะคะ พักเบรกเสร็จเราจะมาทำเล็บกันนะคะ
Yes ดิงจังที่จะทำเล็บ ดิงจังสวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องรัญญานะคะ และหนูก็จะมารีวิวทำเล็บนะคะ
ให้หนูทำเล็บก่อน
โอ้ยเราทำก่อน
ไม่แย่งกันค่ะ แบ่งกันค่ะแม่แกะให้
หนูหยิบก่อนนะแม่หนูหยิบก่อน
โอเคนะคะ ก็แบ่งกันนะคะ
หนูว่าทำพร้อมกันดี
ทำพร้อมกันละค่ะ
ต้องทำพร้อมกันเสมอ
เพราะว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ตอน
ใช่ค่ะว่าเราเป็นเพื่อนรักกันนะ เสร็จแล้วสวยมากเลยค่ะ
นี่หนูมองไม่เห็น
อ่าวิรัญญาวิรัญญานั่งดีๆนั่งนั่งคู่กันตรงนี้ค่ะ
นิสแลนด์ นิสแลนด์
ว้าวสวยจังเลยค่ะ
นี่
กี่ตัวเบเบ้
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะให้ดู
อ่ะค่ะมาดู
ตัว
ใกล้ๆ
ใกล้
เบเบ้
คนทีละนิ้ว
กี่ตัว
ๆอ่ะทีละคนค่ะทีละคนค่ะเรามาดูนะคะโอ้โห
นี่
เล็บดีจังสวยมากค่ะ สวยจังเลยค่ะไหนของพี่รัญญาล่ะคะโอ้โหดีจังสวย
เออ เออบ้า ก็มาเออ เสร็จแล้วเลยอ่ะ
อ่าเอาไปเก็บค่ะ
เฮ้ยมันยามันออกนอกเส้นเลยไหมเฮ้ย เลอะเลย ขวดมันยาเขาอยากเบอร์ทำไมอ่ะ เฮ้ยมันยาใช่ที่สอนได้หรอไม่ยังมือนึงมันจุกโป่ง